เดี๋ยวมานี่มารอติดตามเลขพ่อสมศักดิ์กัน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วบ่ใช่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อสักดิ์ พ่อสักดิ์ เดี๋ยวพ่อสักดิ์มาแล้ว
ใช่ล่ะโอ้ทั่ว สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับคุณพ่อสมศักดิ์ครับสวัสดีครับผมโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับคนหล่อ คนดัง
คนดังครับ ไปจากไหนมาจากไหนเนี่ย
โอ้ยไปหอดสี่ทิศเนาะ
โอ้ย
ไปหอดซีเทียสแล้วเดี๋ยว
ครบสี่ทิศแล้วเดี๋ยว
โอ้สวัสดีครับ
เข้าไปสามทิศแล้วเหลือสี่ทิศเหลือทิศเดียว
กินข้าวไปกินข้าวไปกินข้าวไป
กินแล้วครับ
กินแล้วบ่
กินแล้ว
ทำไมกินกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
บอครับกินแล้วครับ
อ๋ออะไรคิดรถมาหาผมมันเลยครับ
มาหับตัว
นั่น
พรานหลงทางเลยไหม
หลวงทางเนาะ
พรานตกตกกับน้องยังก่อนอันลานผู้นี้นะ
นะครับพ่อสมศักดิ์เราขี่รถมาหับครับไปบ่ถึก
ทะเบียนรถยังเนี่ย
ฮะ
ไม่เคยเห็นขี่มอเตอร์ไซค์จักเทื่อทะเบียนรถยัง
โอ้ยขี่แต่อุดรหอดพี่ปับ
ชี้มาเองเลยบ่ครับนี่พ่อ
อืม
ใส่ใส่สุดขอท่านมาอัน
<laughs>
มากินอยู่ทางขั้นโทษสิบ่บ่ให้เฮากิน
เอ
เลยไหม
อคนคนมีคนมีต่างแต่งตัวหรอกคน
มาเอา เอา อันแก้วว่าไม่ประทนอง
เทียบแบบนี้ก็ดีเนาะแต่งตัวคือเขาทำธนา
เพราะท่านเดี๋ยวครับทรงกระขาดดากระขาด
กินเขา เออ เออ
เขากระขาด
อืมเอา
อืม
ไปที่ไหนพ่อ
ฮะ
ไปทางไหนล่ะบ้านอ่ะ
นั่นแหละ
ไปเดี๋ยวตามพ่อสมศักดิ์ไปนะครับเนาะ
ตามพ่อสมศักดิ์ไปนะครับ
ครับผมสูตรเป็นตัวไหนยังไงนะครับท่านผู้ชมนะครับผมกด
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ผู้ใดรำคาญเราไปกินข้าวร้านไหนเหรอฮะเห็นเรามาเบิ่งร้านแล้วเนี่ย มีหอดรถเกียวสองคันพุ่นน่ะ ที่ว่าอะไรอะไรเราออกจากร้านไหม
นี่ครับเอื้อยผมเอื้อยผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่สาวตัวนี้
นี่เอื้อยครับเอื้อย
อืม
แม่ผู้ที่สอง
อืม
แม่ผู้ที่สามพังแล้วคือเมีย
<laughs>
เห็นเลย
มันก็เกิดเป็นบองมองด้วย
พ่อ พ่อก็เกิดอยู่กับบ้านนี้แล้วบ่ครับบ้านเกิดเมืองนอนนี่แล้วบ่
เกิดอยู่นี่ละบ้านเกิดบ้านเลขที่เจ็ดที่หกนะ
บ้านเกิดเมืองนอนนี่แล้วบ่ครับ
ก็สูตรคำนวณของพองวดนี่จะเป็นตัวไหนนะครับผม
หวานหวานเอามาเบิ่งสูตรพ่อที่นี่
งวดนี้
สูตรคำนวณสีทิศของพ่อสมศักดิ์ กินจริงๆครับ
มาเลยเนี่ย
หวานหวานดี
เป็นเป็นตัวไหนเนี่ย
ไว้กินดีด้วยล่ะอย่าบอกแต่กิน
อืม อืม
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมเตรียมปากกาและสมุดเตรียมจดเลยนะครับ
เฮ้ย
ได้ถึง
เดี๋ยวแอดมินจะไม่ขึ้นตัวเลขให้นาน
ได้ทั้ง ได้ทั้งเหล็กได้ทั้งโชคได้ทั้งกิน
ใช้วิธีการจดและก็แคปเท่านั้นนะครับผมแอดมินจะขออนุญาตไม่ขึ้นหน้าจอให้นานนะครับผมนะครับ
สมุนไพรอย่างดี อ่ะ
นี่ครับ
พ่ออธิบายให้ฟังหน่อยครับ
อ่า
ในงวดก่อนในงวดที่มาผ่านมา
งวดก่อนหันมีเจ็ดหนึ่งครับ
หืม
หกศูนย์ เจ็ดหนึ่ง
อืม อืม
งวดนี้
มันเป็นจะไหนมันงงได้ดับ
หืม
อืม
พ่อเด้อนะครับผม
ส่วนที่เทศ
นี่ครับอืม ตัวกาเด้
ครับ
อืม อืม
โอ้
เป็นสูตรคำนวณสี่ทิศของพ่อเนาะ
ครับนี่ตัวกา
ตัวกลางอืม
ครับตัวกาผมว่าของผมเนี่ยหน่อยกูมู
ครับผมเอาจังสี่เนาะพอพอให้แค่สี่หางสี่ชุด
เออ ครับ ครับ
สี่หางสี่ชุดนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่
อืมอืมต่อไปจะให้เป็นมือผู้ใดเกิดวันที่หกก็ให้
แต่ตอนนี้พ่อจับให้แล้วคือช่วงวงกลมนะครับผมหนึ่งสองหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองเท่านั้นใช่ไหมพ่อ
ครับ
หนึ่งสองหนึ่งสี่
ครับ
ศูนย์หนึ่ง
ครับผมหนึ่งสองหนึ่งสี่
อืม
ที่วงกลม
ศูนย์หนึ่งครับที่วงกลม
ที่พ่อพ่อ
ที่วงกลมไว้ใช่ไหม
ศูนย์สองครับ
วงกลม
ที่วงกลมมันเออเดี๋ยว
ที่เน้นเน้นวงกลมอ่ะ
พอ พูดง่ายๆก็คือพ่อเน้นที่สุดคือหนึ่งกับศูนย์เนาะ
ครับครับเน้นหนึ่งกับศูนย์ครับ
หนึ่งกับศูนย์หนึ่งกับศูนย์
หนึ่ง
เออหนึ่ง
นะครับ
กับศูนย์
นี่หนึ่งนี่มาแน่ๆครับ
ครับเด่นเด่นหนึ่งเลยมันพอ
หนึ่งมาแน่ๆ
ครับเด่นหนึ่งครับ
ครับเด่นหนึ่งเลยนะครับผม
เห็นบ่ตอนศูนย์สี่สี่ศูนย์หนึ่งออกมาเลย
โอ้หนึ่งมาแน่
มาแน่เลย
ครับ นี่เด้อท่านผู้ชมนะครับผม
ตัวนี้มันต้องเฮ็ดตื่นหู
งวดนี้
หนึ่งสี่
เมียขึ้นตีสี่ไปเนี่ย
โอ้งวดนี้เด่นหนึ่งตัวนี้
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองเด่นหนึ่ง
ฮะ
เด่นหนึ่ง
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 เด่นหนึ่งครับอืม
เด่นหนึ่ง
ครับ
อืม
หนึ่งครับ
เอาอยู่ในตารางนี่ก็ ก็เล่นได้ทุกตัวเนาะชอบ
ครับเล่นได้ครับมักชอบเล่นได้ครับ
ชอบตัวใดก็เอาไปเล่นเนาะครับ
ครับเล่นได้ครับ
นะครับเอา
มักตัวใดเลือกเอา เลือกอย่างใจชอบ
ในในในใจนี่พอมักตัวไหนครับถ้าใน
นี่ละม้วนวงนี่แหละครับ
วงนี่ มักทั้งสี่ตัวเลย
<coughs> ม้วนวง ครับนี่วงนี่แหละครับ อืม
ครับสูตรหวยสี่ทิศของพ่อสมศักดิ์นะครับหนึ่งสองหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
เออแต่พวกนี้บ่มีบ่มีคะแนนนำคืองวดก่อนงวดก่อนคะแนนนำมาสี่บ่ออก ไปออกศูนย์สามศูนย์สามกับ ปะทะกับสนภาเลขเด็ดบ้าน บ้านบุงแก้วตำบลบุงแก้ว สนภาได้ห้าสิบ
ผมนะครับผมแคปหน้าจอได้เตรียมแคปเลยเด้อนะครับเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นกระดาษให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวให้พ่อแยกเขียนเป็นตัวให้เลยนะครับผมให้พ่อแยกเขียนเป็นตัวให้เลยนะครับผม
ถ้าอยากได้น้อยก็เลือกเมื่อเลือกวันว่าผมจะเอาวันที่ห้า เอาวันที่ห้าให้ครับ
เอาบัดนี้พ่อพ่อเขียนเป็นตัวให้แน่เดี๋ยวครับเอาเขียนมือหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์สองนี่แหละครับเขียนให้ละเอียดเป็นเอามาเลยครับเพราะว่า
แยกหมอ
เพราะว่าท่านผู้ชมคนสิงงเอากระดาษใบไม้เลยครับผมเออมันมันมันคนเขามันมันงงมันหลายตัวนะ
อืมอืม
ครับผม
สีทิศแล้วก็มีหยัง
นะครับที่ท่านรับชมไปเมื่อกี้เป็นสูตรสี่ทิศนะครับผมสำหรับตัวนี้คือตัวที่พ่อคัดพิเศษให้แล้วนะครับผมแล้ว
เตรียมสมุดประกาศจดนะครับเด้อเดี๋ยวแอดจะบอกเป็นตัวเลขให้นะครับเนาะ มี
ท่านผู้ชมเตรียมแคปหน้าจอ
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองนะครับ
ที่เฮ็ดไว้หลายไว้
กับพ่อพ่อสมศักดิ์แล้ว
มันเป็นสูตรเบิดปีเด้
วงกลมศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองนะครับ
เป็นสมมติปีที่บอก
สูตรเบิดปีครับ
โอ้ย
แล้วก็
สูตรเบิดปีอยากได้หน่อยก็เลือกวัน
อีกอันหนึ่งนะครับผมมี
อืม
เมื่อเลือกวันคอยจะเอา
หนึ่งสองหนึ่งสี่เด้อครับ
เลขหนึ่ง เอาเลขหนึ่งให้ครับ
เน้นหนึ่งสองกับหนึ่งสี่ครับวงกลม
เลขสองก็เอาเลขสองให้ครับ อืม
แล้วก็มีข้างล่างมีมีห้าหก
เตรียมแคปหน้าจอเด้อนะครับ
ต้องต้องเอาจังสั้นนะ
ห้าหกสี่ห้าสี่เจ็ดเจ็ดสองนะครับ สูตรหวยสี่ทิศเด่นหนึ่งนะครับในงวดนี้
เตรียมปากกาและสมุดเตรียมจดนะครับท่านผู้ชมเราจะโชว์ตัวเลขให้ไม่นานนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับเราจะใช้วิธีการแคปหน้าจอแล้วก็ใช้วิธีการจดเอานะครับเราจะขึ้นตัวเลขไม่ให้นานนะครับให้ท่านผู้ชมใช้ปากกาและสมุดเตรียมจดเอาเด้อนะครับสำหรับสูตรหวยสี่ทิศของพ่อสม
นี่ครับ
ขับมาเลยครับคุณผู้ชมสี่ทิศ
สี่ทิศแค่นี้ป่ะ
แล้วครับ
ครับมีเท่าไหร่ครับจะเอาตัวนี้เพราะตัวนี้เอาออกเบิดแล้ว
เอาคุณพ่อ เอาคุณพ่อ
อืม
คัดแล้ว
โชว์โชว์ที่หน่อยพ่อ
ก็คือคัดคัดออกมาแล้วเนาะ
เออนี่นี่ก็นั่นเฮาทายไปแล้วบ่แม่นบ่
คุณพ่อสมศักดิ์
อ่าคัดจากนี่เนาะครับ
คัดออกจากสี่ทิศ
ครับจากตัวนี้แหละครับ
คัดจากตัวนี้อ๋อ
อืม อืมคัดจากตัวนี้แหละครับนี่
คัดคัดจากนี่มา
คัดจากสี่ทิศคัดให้หน่อยตัวลง
อืม อืมอืม
อืม
อ๋อคัดให้ตัวหน่อยตัวลงนะครับ
อืมนี่หน่อยตัวลง
คัดจากสูตรสี่ทิศ
นะครับ อืม
อ่ะ
แล้วมาได้เป็นตัวนี้
ขัดขัดมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมขอ อนุญาตเด้อครับ
นี่คัดแล้วครับอืม
ขัดมาแล้วครับ
คันนี้คัดให้แล้วเนาะ
ขออนุญาตเขาก็นี่ครับท่านผู้ชมนะครับผม
อืมคัดแล้วครับอืม
แคปหน้าจอได้แคปเลยเด้
เอาแคปได้เลยแคปนะครับผม
แคปเลยเด้
อเดี๋ยว
อืม
อคุณผู้ชมนะครับ
ซูมให้ดูเรา
รีบแค
แคปเลยนะ
ไม่ได้ทำเราเอากล้องเข้าไปใกล้เลย
ปนะครับผมรีบแคปหน้าจอเลยนะครับรีบแคปหน้าจอเลย
นี่
อืม
อันนี้เป็นเบอร์โทรพ่อเนาะ
เขามีเบอร์โทรครับนี่นี่นี่เบอร์โทรข้างล่างนี่ต้นนี่นี่นี่หกเจ็ดศูนย์คือเขา
หน้าจอได้แคปเลยเด้อท่านผู้ชม
แคปหน้า
อืม
นี่เขาบอกเบอร์โทรมันออกเลยเด้
จอเด้อคุณผู้ชมนะครับแคปหน้าจอแคปได้เลยครับ
อืม
หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองแค่นี้สี่หางเท่านั้นท่านผู้ชมนะครับสูตร
อืม ครับ อืม อืม
คำนวณหวยสี่ทิศสูตรสี่ทิศของพ่อสมศักดิ์
คือคืออันนี้เอาไปให้เลือกซื้อ
โอ้
ครับผม
เพราะว่า
สาธุครับคุณผู้ชม
อ๋อ
มันเป็นสูตรปีหนึ่งครับ
ถ้าไปชอบก็
เลขน้อยนิดเดียวเลยเด้อคุณผู้ชมนะครับเลขก็ไม่เยอะนะครับ
เลือกเอาเนาะ ชอบตัวใดก็เรียนนั่นมาครับ
ครับแมนครับอืมอืม
ของไอ้ของพ่อ ครับสุด
แล้วแต่สิเล่นครับ
ชอบตัวใดก็เรียนเด้อครับพี่น้อง
อืมเล่นเลยครับ นี่นี่นี่
หนึ่งสองหนึ่ง
ที่
มักลักซีก็เล่นซีนี่ครับ
สี่นะครับ
อืม
มักลักเก้าก็เล่นเก้ามักลักแปดก็เล่นแปด มักลักสอง ก็มี สองสาม สองสามคือหลายตัวแท้
สองสามห้าแปดนี่บ่หลายตัวเด้อพอเขียนซ้ำมาซื้อ
อืม บ่อืม
เขียนซ้ำมาซื้อ
เขียนซ้ำซื่อๆตัวนี้อืม
อืมเขียนซ้ำมาซื้อ
คัดแล้ว
คัดแล้วมีหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สอง คัดนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอ
สูตร
แคปหน้า
ได้แคปเลย
หวยสี่
จอไว้ดู
เด้อ
ทิศคัดแล้วเรียบร้อยพ่อสมศักดิ์
เด้อคุณผู้ชมครับแคปหน้าจอไว้ดูครับ
หนึ่งสองหนึ่งสี่
เห็นชัดปะชัดปะ
ชัดครับชัดมากเลยครับ
ศูนย์สอง
ชัดมากเออ
ศูนย์หนึ่ง
ตัดไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับคุณพ่อนะตัด
ครับผมเออเออ
ตัดเรียบร้อยมีแค่นี้ไม่กี่ตัวเองครับ
ครับ
มีแค่สี่ชุด
เรามาโทรมาเวลาเห็นงานเลย
มีแค่สี่ชุด
แนวโทรไปบัติดเลย
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสี่
แต่ว่าผมพยานมันเป๋ออกมาแบบ แบบบางหันไหม แบบเป๋ศูนย์สามศูนย์สาม มันมาได้จังได หลวงพ่อมันบาปห้องตายอยู่
เด่นเด่นหนึ่งบ่พอจุดนี้
<laughs> ครับเดือนหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็เลี้ยวไป
ครับก็เฮ็ดค่อนข้างจะยากเนาะ
บ่เออตีสี่เพิ่นล่ะครับจังมาเฮ็ดอืม
แล้วก็ สูตรของพ่อก็อาจจะไม่
อืม
บ่เปิดเผยให้
เราเปิดเผยนะครับก็เป็น
<laughs> อ่ะก็บอกกันแล้วเออเออ
คือเราพ่อคุณพ่อครับ แบ่งเลขมาแล้วครับสูตรทำมาแล้วครับเอาแบบง่ายๆดีกว่าคุณผู้ชมไม่ต้องไปเรียนป หนึ่ง ยากกว่าจะจบปริญญา
จากได้ก็โทรมา
อยากได้โทรมาเลยนะครับ
เอาแบบจบไปเลยเนาะนี่เนาะ
ครับเอออยากจบเลยครับ
อันนี้ก็คือเบอร์โทรพ่อ
ครับเบอร์โทรนี่ครับนี่นี่นี่ครับนี่ตัวรางเนี่ยเออ
เบอร์โทรสมศักดิ์นะครับ
เออเออครับเบอร์โทรศูนย์หกสี่ห้าเจ็ดสองสองหกเจ็ดศูนย์ครับ สี่ทิศ
หวยสีทิศพ่อสมศักดิ์แคปหน้าจอเด้อนี่คือเบอร์โทรของพ่อนะครับผม
อืม ครับผมครับครับอืม
พ่ออนุญาตให้ลงโซเชียลเนาะพ่อเนาะเบอร์โทร
ครับลงเลยครับอืม
ลงเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ครับลงเลยครับ
ลงได้เลยเนาะเมน
ครับลงเลยเลยครับ
เบอร์โทรนะ
ครับ
ไม่โทษทีมงานเราว่าเราเปิด
เก้าสี่ แปดสี่เด้ สถิติของมันก็อยู่นี้อ่าไปเลย
สถิติพ่อ
ฮะ
สถิติครับ
สถิติที่เลขมันออกเด้ตั้งแต่ต้นปีมาฮอดปีฮอดปี
โอ้
ที่พ่อเฮ็ดมาน่ะ
บออันเลขรัฐบาลเขาจะออก
อืมได้ของพ่อเขา
เออ
เข้าจังหวัดพอที่ผ่านมา
ก็มาจะหาหนึ่งผุนตัวประมาณมาหาหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์สี่ก็มาพลาด
ตั้งตั้งแต่ ห้าหนึ่งอยู่ดิ
หกหนึ่งก็มาเข้าอีกสี่เก้าสี่แปดก็
อืม
มาพลาดตัวนี้นี่
พลาดเจ็ดศูนย์
พลาดเขาเขามีเจ็ดหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้ไม่เจ็ดศูนย์ อันนี้ ตอนหกหนึ่งก็เขาก็มีหกสองหกศูนย์มันออกหกหนึ่ง อันนี้มีหกศูนย์เจ็ดหนึ่งมาออกเจ็ดศูนย์
อืม วันนี้ก็ คิดว่า
งวดนี้ก็ คือว่าจะหกสิบแล้วครับในนี่เออ
จากจากเปอร์เซ็นต์ผมผมบอก
หกสิบครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
เอาเอาหกสิบเตี่ย
ครับครับหกสิบแล้วครับอืม
โอ้ เอาเกินครึ่งสิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้
ครับเกินเกินพี่เปอร์เซ็นต์เห็นมางวดก่อนสามเจ็ดกับสิบห้าพอใหญ่เทื่องละ
เออ
เมืองในเมืองเลยเนาะ
อยู่นะอยู่อยู่สถานี ช่องเจ็ดสีเก่า
อืมเขาอาจจะเด็กงวดหน้าอาจจะไปได้ไปเจอพ่ออยู่ที่นู่น
พอได้รับปากแล้วเด้บอกกับอยู่นี่ละกูอยู่เลาะนี่ละก็โทรหากันเอา
อ๋อ ดี ครับ
อืมโทรหากันเอา
ไปมาหายากเหมือนกันเนาะ
แม่น
แต่ละครั้งนี้ต้องตาม
โผล่ท่านนึงกับโผล่ท่านนี่อืมแต่ว่าก็ได้กำไรอยู่ดอกไปอยู่สิ
ถึงถึงซอยคน
อืม
ป่วย
แม่น
ถึงให้โชค
แม่นให้ไปเออเท่าย่ายนั่นถือทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเท่าย่ายสวีอันบ้านบุงแก้วตำบลบุงแก้วอำเภอโนนสะอาด
อืม ครับ
งวดงวดนั้นพลาดเลย
อืม
เจ็ดศูนย์มันออกจะมันเจ็ดหนึ่งมันออกเจ็ดศูนย์ไป
โอเคครับคุณพ่อมีอะไรจะฝาก
ติดต่อได้ตลอดยี่สิบสี่ครับ มา
ครับคุณผู้ชมนะครับ
มาเลยครับ
โอ้สมศักดิ์นะครับทำได้แล้วนะครับ
นะครับผมแคปได้รีบแคปเลยนะครับผม
ครับ
เลขสี่
นะ
ครับเอาเลย
ทิศ
ครับขึ้นให้
ครับ
นะครับ
สุดท้ายนะครับ
อืม
เลข
นะครับขึ้นให้สุดท้ายแล้วนะครับผม
มงคลเลขนำโชคนะครับก็
อันนี้คือเป็นสูตรสี่ทิศนะครับผม
เลขน้ำโชคครับอืม
ทิศนะครับของเราได้
อันนี้พ่อคัดมาแล้วครับผมแยกมาแล้ว
มาแล้วนะครับคุณผู้ชม
อืม
หนึ่งสองหนึ่งสี่
ตามที่เห็นนะครับ
อืม
เดี๋ยวให้
ศูนย์หนึ่ง
ตัวเลขอีกนิดนึงนะครับ
ศูนย์สองเนาะพอเนาะ
ครับครับ
ก่อนจะ
คัดออกมาแล้ว
คลิปนะครับคุณผู้ชม
คัดออกมาแล้วครับอืม
แค่นี้ ถ้าใครจะเอาตัวนี้ไปรุ่นก็ลองเอาไปรุ่นได้นะครับเด้อนะครับ
รุ่นได้ครับม้วนนี้รุ่นได้ได้นี่
ถ้านะครับตัวนี้เอาไปรุ่นได้นะครับ
มักลักเก้าก็เล่นได้
อืมชอบตัวใดก็เอาไปรุ่นได้นะครับแต่ว่า
มักเล็กเก้าก็เล่นไปมักเล็กสอง
พ่อของสูตรสี่ทิศพ่อก็คัดมาแล้วมีอยู่แค่นี้
ลักห้า ครับ
อันนี้ใครอยากเอาไปรุ่นได้ก็เอาไปรุ่นเนาะ
ครับมารุ่นได้เลยครับลักสี่กับบ่หลายตัวลักสองกับบ่หลายตัวลักห้า ก็มีหน่อยๆตัว มีหน่อยๆตัวหนึ่ง อืม
หนึ่งสองหนึ่งสี่
ลักหนึ่งก็มีเท่านี้
อืมศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
อืม อืมลักศูนย์ก็มีเท่านั้น
มีเท่านั้นนะคุณพ่อเนาะ
ครับบ่หลายเด้อืม ถ้าไผ
ไม่มีดับดิ
อ่า
บ่บ่มีดับครับ
ดับยาก
เลขอะ
ดับยาก
เลขไม่สูตรดับเดี๋ยวพ่อ
บ่กองสลากนั่นนะเขาเอาไปกองหนึ่งผุนเห็นบ่มันออกเก้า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 
อืม อืมยังออกได้
ครับ
หัวเด้อขออนุญาต
คักเลยครับ
ครับผม
อืมเดี๋ยวคุณว่าบักคักเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวเลขสี่ทิศของพ่อสมศักดิ์นะครับในงวดวันที่สามสิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมก็ ทำออกมาแล้วครับพ่อได้เป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองหนึ่งสองหนึ่งสี่นะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาดีนะครับผมสูตรหวยสี่ทิศของพ่อสมศักดิ์นะครับ
นี่ ฮะ ครับ
มั่นใจฟันธงเลย
มั่นใจครับ
ศูนย์หนึ่ง
ครับอืม
ศูนย์สอง
ศูนย์สองครับ
หนึ่งสอง
ครับ
หนึ่งสี่
ครับ
เอาไปเลยนะครับผมในงวดวันที่สามสิบ
อืม
ธันวาคมหกสามนะพ่อ
เดือนนี้ออกสามเทือได้พี่น้อง
เดือนนี้ออกสามเทื่อเตี๋ย
แมนตัว
แม่นบ่
แมน ออกสามเทือครับ มีเดือนเดียวนี่ครับออกสามเทือ
ก็ว่า
โอ้แมนแมน
เนี่ยแมนบ่
เป็นหนึ่งกับวันที่สามสิบไหม
ครับอืม
โอ้แมน
เออวันที่สามสิบ
วันที่หนึ่งวันที่สิบหกกับวันที่สามสิบ
อ้าว
นั่นก็แม่ของเราแล้วเนาะเอาโอเคนะครับผม
กินเข้าไปเลยห้อง แม่นั่น
ครับสำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสูตรหวยสี่ทิศของพ่อสมศักดิ์นะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผมทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านแค่นั้นนะครับ
มันใจหรอกกินหรอก
ขอให้ท่านโชคดีนะครับผมต้อนรับปีใหม่ทุกท่านทุกท่านนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง